สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ดูป้าเปียกไม่ได้ลงสวน มาสองวันหรือวันหนึ่งเต็มๆเมื่อวานนี้ เดี๋ยวดูบรรยากาศ เอ่อ ชุ่มชื่นเพราะว่าฝนตก สองวันมานี้ฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืน วันนี้ ฝนเพิ่งจะหยุด จากฟ้าแต่ว่าก็ยังมืดครึ้มอยู่ เสียงนกมันคงดีใจออกมาเล่นเหมือนกัน เสียงนกเจอแสงแดดใช่ไหมไหมทอง ดู มันคงดีใจกันใหญ่เลยเห็นฝนหยุดตกแล้วก็ แสงแดดออกมามันคงออกมาเล่น แต่มีเสียง เสียงนกบางอย่างร้องแปลกๆเนาะ หรือยังไง เอ๊ะ หรือว่า ลูกนกมันตกจากรังหรือเปล่า มันจึงได้ร้องขนาดนี้ อืม แต่ป้าไม่กล้าเดินออกไปดูหรอก มันรก มันรกแล้วมันก็เฉอะแฉะด้วย ไม่กล้าเดินออกไปดูหรอกนะ ลูกนก คุณลุงก็ประชุมอยู่เนาะ คุณลุงก็ประชุมอยู่ คงจะให้ออกมาดูไม่ได้ตอนนี้ ป้าได้ยินเสียงกบร้องแหละตอนแรก แล้วก็น้องสมายก็เห่าก็เลยลงมาดู แต่ลงมาแล้วก็ไม่เจออะไร เจอแต่น้องสมาย เอ่อ ยืนคุมเชิงอยู่ตรงนั้น โอ้ เสียงนกอะไรร้อง เสียงนกอะไรร้อง อืม เอ้า มันคงน่าสนุกของมันเหมือนกันนะเนี่ย ดู ฤดูฝนก็จะรกๆแบบนี้ อีกหน่อยพอฝนหมดถึงฤดูหนาว ทุกอย่างเราคงจะจัดเก็บให้ได้สวยงามเหมือนเดิมเนาะ แต่ตอนนี้ก็ปล่อยให้รกไปก่อน แต่ว่ามันแฉะ ยายไม่กล้าเดินออกไปหรอก เนี่ย เสี่ยงกับลื่นด้วย ไม่ได้ใส่รองเท้าด้วย ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทด้วย ไม่กล้าเดินออกไปเลยจริงๆ ต้องเซฟตัวเอง คุณลุงก็ย้ำให้ป้าระมัดระวังเรื่องหกล้มอีก เพราะว่ามันยังไม่หายเลยเนาะ ยังไม่หายดีเลยป้า อะ ได้ยินเสียงกบเขียดร้องแล้วก็น้องสมายเห่า ก็เกรงว่าจะรบกวนคุณลุงประชุมอยู่ป้าก็เลยลงมาดูเนาะ ใช่ไหมอีหล่ะไหมทอง น้องไหมจองนอนอาบแดด น้องไหมทองนอนอาบแดดอีหล่าหนาวบ่ อากาศมันก็เย็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกช่วงนี้ ฮิแต่ว่ายายก็ไม่ค่อยกล้าเดินไปนะสมาย สมายต้องระวังนะลูก เผื่อมันมีตัวงอน่ะ ใช่ไหม เอานกพิราบมันทำไมไม่กลัวอะไร มาเดินอยู่ริมบ่อนู่นนี่ นะ ไม่กลัวอะไรเลยเหรอ เสียงกบเขียดร้องเมื่อสักครู่นี้เงียบไป หรือว่ามันโดน อุ๊ย ระวังนะครับ สมาย น้องสมายระวังนะครับลูก ออกมาเลย สมายออกมาเลยลูก ออกมาเลย เนี่ย เอาควง สูควงละบานี่ อุ้ย น้องสมายดู ดอกไม้ยายก็งามอยู่เด้นี่ กล้วยไม้ก็อยู่ได้นานนานอยู่เด้นี่ อุ้ยสวยจังเลยมุมนี้ มุมนี้สวยมาก เก็บภาพหน่อย ต้นไม้เขียวสวย ฤดูฝนมันก็เขียวสวยงามเลยเนาะ แต่ว่ามัน มันก็รกแหละ ไม่กล้าเดินออกไปดูไกลๆเลย กลัวจะเจอ สัตว์มีพิษ นั่นน่ะ นกพิราบ บินโฉบลงมาเล่นละ ไล่ก็ไม่ยอมไป มันไม่ยอมไปไหนเลยเจ้านกพิราบนี่ โอ้ จะมาออกมาสิลูก อย่ามุดเข้าไป อย่ามุดเข้าไป ดูดูสมัยทำต้นไม้ของยายหักหมดเลย ดูสิเนี่ย น้องสมัยอ่ะ ทำต้นไอ้ต้อยติ่งของยายหักหมดเลย ให้สมัยอยู่ใกล้ตรงนี้มันก็มาทำต้นไม้ยายพัง อย่าอย่าอย่าสมัยอย่าขึ้นไปตรงนั้นลูกออกมา มาเลยลูก ออกมาตรงนี้ ตรงนี้ ถอยขึ้นมาตรงนี้สิสมัย น่ะเห็นไหม ดู มาเกี่ยวตรงนี้ต้นไม้ยายก็หักหมดนะสิ ดูมันทำต้อยติ่งของยายหักหมดเลยอะเจ้าสมัยนี่ ยายซูมเยอะไป ฝั่งโน้นก็นกพิราบก็ลงมากินน้ำ สมายก็ถอยออกมาทางนี้สิลูก น่าน่ะ ออกไปตรงนั้นมันก็ไปเกี่ยวตรงนั้นนะสิน้อง มา สมาย โอ้ย สมายไม่ออกมาตรงนี้เลยอ่ะ ดูนกพิราบก็ลงมาเล่นมาอะไร แต่ต้นไม้เขียวสวยงามมาก อืม เสียงนกก็ร้อง เซ็งแซ่อยู่ทางด้านโน้นน่ะ มันเป็นอะไร แต่ยายไม่กล้าเดินไปดูเนาะ ยายไม่กล้าเดินไปดูนกพิราบ อุ้ยแต่ว่าเดินไปเก็บ ดอกอันนี้หน่อย ก็ต้องระวังเยอะๆเนาะ เดี๋ยวลื่น ตะไคร่น้ำก็เยอะเนาะฤดูนี้ ว้าว แต่ดอกอันนี้หอมนะเนี่ย ดอกกุหลาบหอม อุตส่าห์มีหนึ่งดอกสวยจังเลย อ๋อ อ่ะ ถ่ายรูปเก็บภาพหน่อย ยายว่าจะมาเก็บดอกพุดน้ำบุตรจ้า ดอกพุดน้ำบุตร สีเหลืองสวย เอ้า ไม่ได้เกสร เก็บไม่ได้เกสรมันก็ไม่หอมมาสิ ได้สองดอก บรรยากาศดีจังเลย แต่ว่ามันก็แฉะแฉะ ที่ป้าขุดร่องน้ำวันนั้นมันก็คงจะระบายได้บ้างเลยเนาะ ระบายลงไปนู่นได้บ้างอยู่ นี่แหละเพราะว่ามาขุดร่องน้ำก็เลยเจ็บ กล้ามเนื้อ ตรงที่มันโดนกระแทกเนี่ย กล้ามเนื้อหน้าอกที่โดนกระแทกมันก็เลยเจ็บอีก เพราะว่ามาขุดร่องน้ำนั่นเอง แต่น้ำมันก็ไปไม่หมดหรอกเนาะ มันก็ยังแช่ขังอยู่ ก็คงต้องรอฤดูแล้งเหมือนที่ว่าเนาะ อืม ดีจังเลย ได้มีโอกาสเดินลงมาก็ทำให้สดชื่นดีเหมือนกันนะ ดีดี สดชื่นสดชื่นดีเหมือนกัน ว่าจะเดินไปข้างตรงนู้นหน่อย แต่เดินเยอะไม่ได้ เดี๋ยวหกล้มอีกนะคะ ไม่ได้เซฟนะคะ ไม่ได้ใส่รองเท้า สำหรับเกาะพื้น สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ให้ เล่าสู่กันฟังว่าบรรยากาศที่สวนชมจันทร์เป็นไงบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ